ที่อุบัติเหตุนะคะรถไฟสายอีสานพุ่งชนรถปิกอัพซึ่งบรรทุกของเก่าแล้วก็ลากไปไกลกว่า 30 เมตรนะคะจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายแล้วก็บาดเจ็บ 1 รายค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถไฟขบวนที่ 428 นะคะซึ่งออกจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีรถไฟนครราชสีมาพุ่งชนรถกระบะรับซื้อของเก่ายี่ห้ออีซูซูสีเทาทะเบียนบต 5752 สุรินทร์ที่บริเวณทางข้ามรางรถไฟบ้านโคกมะเมียนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ทำให้นายอภิชาติโนนจันศรีอายุ 17 ปีคนขับเสียชีวิตนะคะส่วนนายสุขสันต์สมคิดเสมออายุ 17 ปีคนงานที่นั่งมาด้วยกระเด็นออกจากตัวรถได้รับบาดเจ็บด้านนายวิรัตชัดประเสริฐพนักงานขับรถไฟขบวนดังกล่าวก็บอกว่าขณะขับรถไฟมุ่งหน้าออกจากสถานีรถไฟสุรินทร์และรถกำลังทำความเร็วได้เห็นรถกระบะพยายามที่จะขับข้ามรางรถไฟจึงได้มีการบีบแตรส่งสัญญาณเสียงดังลั่นนะคะเป็นช่วงๆแต่ว่าคนขับรถกระบะก็ยังพยายามที่จะข้ามรางขบวนรถไฟจึงพุ่งชนอย่างแรงทำให้หัวรถจักรรถไฟนั้นลากรถกระบะจากจุดเกิดเหตุไปไกลถึง 30 เมตรด้วยกันก่อนจะตกลงข้างทางและทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
สำหรับจุดที่เกิดเหตุนะครับเคยมีอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถกระบะที่ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว1รายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองและตอนนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างติดตั้งอุปกรณ์กั้นทางรถไฟด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติแต่ว่าก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จและก็ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับจนมาเกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีกครับ
ขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดแขวงการทางขนส่งจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดและการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุรถไฟเฉี่ยวชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวมไปถึงทรัพย์สินเสียหายนะคะโดยพบว่าจากสถิติที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุทั้งจากรถยนต์รถจักรยานยนต์และรถไฟอย่างต่อเนื่องแล้วก็สำหรับจังหวัดตรังนั้นปัจจุบันมีถนนตัดรางรถไฟจำนวน 58 จุดแต่ว่ามีเครื่องกั้นเพียงแค่ 15 จุดเท่านั้นและมีจุดตัดรางรถไฟในพื้นที่การจราจรหลายแห่งที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างมากอันเนื่องมาจากประชาชนไม่เคารพกฎจราจรหรือหยุดรถใกล้กับรางรถไฟน้อยกว่าระยะที่กำหนดซึ่งก็คือ 5 เมตรนะคะแล้วก็จากการประชุมได้มีมติให้สำนักงานขนส่งจังหวัดตรังเพิ่มความเข้มงวดในการให้ความรู้กับประชาชนมากขึ้นพร้อมขอความร่วมมือให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งทำการติดตั้งเหล็กกั้นรถไฟอัตโนมัติรวมทั้งป้ายเตือนล่วงหน้าก่อนถึงจุดตัดรางรถไฟโดยเน้นในจุดที่เกิดเหตุบ่อยครั้งค่ะ
ขณะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ว่าคุณศักดิ์สมบุญโตก็ได้สั่งการให้กับป้องกันจังหวัดกาญจนบุรีก็คือคุณยงยุทธสุโนภักดิ์มีการประสานงานกับทั้งนายอำเภอกาญจนบุรี นายตรวจทางการรถไฟ ทหารรสร9 1001ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเนี่ยนะครับลงพื้นที่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีโดยได้นำกำลังอาสาสมัครทหารตำรวจรถไฟไปตรวจสภาพทางเดินบนสะพานที่นักท่องเที่ยวนะครับใช้เดินพร้อมกับนำป้ายเขียนข้อความเตือนภัยว่าระวังรถไฟเป็น4ภาษาเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังรถไฟโดยเจ้าหน้าที่นำป้ายไปติดตั้งที่เชิงสะพานฝั่งตะวันออก โดยคุณยงยุทธ สุโนภักดิ์นะครับป้องกันจังหวัดก็ได้บอกว่าหลังจากที่มีเหตุนักท่องเที่ยวตกสะพานจนบาดเจ็บสาหัส ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมีความเป็นห่วงแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่แก้ปัญหาและหาแนวทางป้องกันเบื้องต้นได้มีการติดตั้งป้ายเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังรถไฟที่เขียนเป็น4ภาษานะครับคืออังกฤษจีนญี่ปุ่นไทยติดตั้งในจุดที่นักท่องเที่ยวผ่านก่อนจะเดินข้ามสะพานเพื่อเตือนไม่ให้ประมาทนอกจากนี้ยังประชุมหารือหน่วยงานบริการประชาชนทั้งรถไฟตำรวจท่องเที่ยวทหารร9001เพื่อร่วมจัดเวรยามอำนวยความสะดวกให้สัญญาณเตือน ให้ทราบว่าระวังรถไฟที่จะวิ่งผ่านสะพานจะได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับโดยจะมีการอำนวยความสะดวกและบริการนักท่องเที่ยว